สวัสดีค่ะ ข้ามมาทางฝั่งทางนี้เบิ่งก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เซาห่มแล้ว มื้อนี้เพิ่นบ่ทันมาขนเอาโคนก้อนเฟืองตัวนี้เนาะ มื้อวานมาขนอยู่ ตามทางมาหาเบิ่งไฮ่นี่ เอ้า บ่แม่นฮอยเพิ่นขุด เอ้า แม่น แม่นเบิดตัวนี้ เพิ่นขุดไปเบิดแล้วตัวนี้ โอ้ย ตายตาย ไปหม่องใดก็บ่ทันเพิ่นเนาะ
เพิ่นดอกก็ยังว่าบักดาว
สู้พวกเพิ่นขุดขายบ่ได้เนาะ เฮาก็ได้ มาบ่ทันเพิ่นจักหม่อง ข้ามทางมาฝั่งนี้เบิ่งก่อนพี่น้อง เทื่อมันได้ตื่มกัน เทื่อเหลือตาเพิ่นเนาะ เทื่อเพิ่นจ่งไว้ให้จัก ได้ผู้ละ 10 ตัวตื่มกัน ก็ดีตั๊ว ถ่ายวิวกลางแดดให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน <laughs> กลางอันหน้า ตากแดดถ่ายเสย จักเป็นจั่งใดบ่ จักย้อนแสงหรือจักจั่งใดบุ ถ่ายไปตามประสาไปซั่นล่ะ โอ้ย ชมวิว ชมบรรยากาศ นำท่งไฮ่ท่งนา กลางคันนานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กลางแดดนี่ล่ะ บรรยากาศธรรมชาติบ้านๆ เอ้ย แดดปานใดก็มาหากินหาอยาก พอได้เป็นกับข้าวแล้วแลงแล้วงายได้ไหม ข้ามมาไฮ่นี่บ่เป็นตามีกบดอก มันสูงไฮ่นี่ เพิ่นเอาโคนเฟืองออก แต่ว่ามันบ่สูง บ่คือไฮ่คือทางพุ้น โอ้ย นี่แม่พี่น้องกำลังได้ปูส่ำนี้ นี่บ่มีกบดอก แห้งโพด ไฮ่นี่ มันมีแต่หม่องเพิ่นขุดแล้ว เฮาสิได้พอ 10 โตบ่ล่ะ ขึ้นมานี่ก็บ่มีเด้ล่ะนี่ มันสูงหม่องนี้เนาะ ชมวิวไปซั่นตั๊วเนาะพี่น้อง มันบ่มีฮูปูให้ขุด <laughs> ชมวิวไปซะก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ย บ่มีขวยปูเลยแถวนี้ แห้งแล้ว แก่นบ่ โอ้ย แก่นหลายก็หา ย่างแต่หม่องลุบๆ พุ้นเนาะ บ่ได้ดอกหม่องนี้บ่คือ บ่เป็นตามีดอก โอ้ย ย่างลงไปพุ้นดอก เทิงแดดเทิงลม อ้าว เฟืองว่านี่ก็อัดบ่ทันเบิดมาแล้วนี่ อัดเอาบ่เบิดก็เฟืองก็ได้ ลงมาทางบวกอีกเบิ่ง หาเทื่อมันได้ตื่มกัน โคนเฟือง นอนลงงงลงเงงเนี่ย หาหม่องวางก่อน โอ้ ไสล่ะ คือบ่มีขวยปู โอ้ย ขวยน้อยๆ หาฮูมันบ่ทันเห็นเลย โอ้ มันก็สิได้ส่ำนี้ล่ะติ ไปหาใส่ตื่มกันบ่ ชมวิวก่อนเนาะพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ